Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ ให้เงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน หรือเติมเกมใน LINE พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบอร์ดเกม Arch War นะครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะฮะนี่แหละครับแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์บนมือถือนะฮะที่จะให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอร์ดเกมเอาไว้ได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะฮะตัวละครในเกมก็ยังปลดเอาไว้ให้ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งเหมาะมากๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟหรืออุปกรณ์เสื่อมสภาพไวกว่าที่ควรนะฮะ UgPhone คือคำตอบตรงนี้เลย ราคาถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นเอง โดยแพ็กเกจที่แนะนำนะฮะก็คือ GVIP ซึ่งราคาต่างกับแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ 2 บาทเท่านั้นนะฮะแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นลื่นไหลขึ้นนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะบ๊ายบาย
ให้มันก็จะดีว่า
เปิดเกมต้องเปิดด้วย เอาวะมี support แล้ววะเปิดเกมด้วย Reaper แล้วกัน มีคนเขาอยากให้เราเล่น Reaper ให้ดูครับ
ไอ้นี่แทง
เล่นตัวที่ห้อยลูกประคำ
เจ็ด
อ๋อเซนยัตต้าใช่ไหม
เออว่ะไม่มีแท้งเลยนี่หว่า
จำ
เดดวูด
แทงเหรอ
ให้ดู
ตัวไหนเดียวที่แทง
เอาตัวที่ถนัดไปก็ได้ แต่ฝั่งผมนี่ก็ค่อนข้างจะเป็น
นี่ก็ได้นี่เป็นพี่บี เวอร์ชันหญิง
เฮ้ย มันเหมือนข้างไม่ใช่เหรอ
ถ้าเสียงอะไรดังไปก็บอกได้นะ
โอ้โหรู้เนี่ยดีว่ามาอันยอง
เฮ้ยนี่กับพี่บีนี่กับตันอเมริกา
เฮ้ยผมจะบินแล้ว ผมจะบินแล้ว พี่วีดูผมจะบินแล้ว ไอ้เหี้ยกัปตันอเมริกานี่หว่า
พี่วี
เฮ้ยใครมาเดินชนวะจะบิน
พี่วีหาย
อ้าว
จะอันยองเล่น
อยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยหลบหลบผมจะยิงเข้าไปในถังขยะ
มีคนอยู่ข้างในนะครับ
อันยองเสร็จเปลี่ยนตัว
ลดเสียงเกมนิดนึงได้
จิบละ หลุดหลุดหลุด
ชิบหาย ออยหลุด
อ้าวเวน
เข้ามาทันอยู่เข้ามา
รีบรีบรีบกดตามมารีบกดตามมา
จากปาร์ตี้ก็ตามผ่านเพื่อนเอา
skin อุบาท
พี่บีผมจะใส่ skill ให้ใส่เกราะให้
ไป
ไปดิ
Reaper อยู่ทางขวาเต็มเลยอยู่ทางขวาเต็มเลย
โอ้ยโดน Reaper
ตาย
ครึ่งหลอด Reaper ครึ่งหลอด อยู่ในร้านข้างขวา
โอ้เยี่ยมเลยทางซ้ายเนี่ย
Reaper ไม่ตาย
ป้อมปืน ช็อตแล้วช็อตอีก โอ้โหโดนแล้ว slow โดนแล้ว slow
คุณออยรีบ
เดี๋ยวลงไปทางอื่นลงไปทางอื่นก่อน Reaper ตาย
พร้อมจุบ
ไป
อุ้ยเดี๋ยวตายโอ้แม่งเอ้ยเดินเพลิน เดี๋ยวขอใช้ ulti Reaper ก่อนนะครับมันมีป้อมปืนอยู่ข้างบน ป้อมปืนอยู่บนขวาข้างบนขวา
ตามไงอะเดดวูด
อุ้ย แรงแรง
อุ้ยโดน
ระเบิดเข้าไป
ป้อมปืนอยู่ข้างบนอ่ะใครได้คุยหน่อย
กับดักด้วยนะครับ
โอ้คุณออยไม่อยู่ไม่ได้ตัวคุยได้หายตัว ตอนนี้มีคนอื่นเข้ามาแทนอ่ะ
ตอนนี้คนอื่นเข้ามาแทนแล้ว
เวล12อ่ะ
อันติมาแล้ว ต้องเจออันสติ โอ้โดนอันติ โอ้ชุบเยี่ยม หนีก่อนหนีก่อน โอเคมีตัวผีให้อย่างนี้สู้ตาย อุ้ยโอ้โหโดนข้างในดี ฮะเดี๋ยวเล่น snipe ให้เขาดูก่อน โอเค snipe นะครับแต่ผมยิงไม่ค่อยแม่นนะ snipe เว้ยเรายังยึดไอ้นี่ไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โดน Reaper ผมทำลายป้อมแล้วทำลายป้อมปืนแล้ว
ระวังซ้ายซ้ายมีเวิร์ดเหมยอยู่ ระยะมันประชิดเกินไปไม่สนงสไนแล้ว
รอดแล้ว
เดี๋ยวไว้
โอ้
รีบเดียว เขายากนะ
มีป้อมด้วยวะ โอ้จะตายจะตาย
เอาไป
ป้อมแตกป้อมแตก
โอเค
Enemy turret.
หิวหน่อยหิวหน่อย
มาคุณเดิร์กเข้ามา ผมเปิดก่อให้คุณเดิร์กมา มาดู
เสียงนี้มันคุ้น
ตายดิมึง
ปอมแตกปอมแตก
ใส่ก่อนแล้วคุณ
ไปเอลงมาเอลงแล้ว
มันตั้งป้อม
ยึดเอเลยยึดเอเลย
เฮ้ยโดนตอด
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
อุ้ยโดนว่ะ เร็วเวลาจะหมดแล้วยึดให้ได้
Tracer จัดการ Tracer กัน อุ้ยหุ่น
30 วิ
โอ้โห
ไม่รอด ดีว่า
เดียวตัวเดียว กดผิด
ยังทันไหมยังทันอยู่ยังทันอยู่ไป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 รีบไป
13 วิ 10 วิ
วิ่งเข้าไปอ่ะ
อุ้ย Reaper หลัง โอ้โหตายเลยแม่งพุ่งผิดทาง เรียบร้อย
โอ้โห
ไปครับพร้อมพร้อมเลยคนไม่พร้อม
พี่พลังเตีย
คนเราน้อยกว่าไม่เป็นไรหรอก
ไม่พี่อ้อมไงอ้อมไปทำลายป้อมไง
นี่ตัวนี้
เนี่ยตัวเนี้ยกับดักโหด
เรียบเลยพี่
เออแม่งกับดักเลเซอร์มันนะโคตรเหี้ย
โดนแล้วยืนไม่ได้ไอ้วิ่งเลยนะพี่วิ่งไม่ได้
โดนแล้ว slow ด้วย
อ้าวใครดี
โดจินสิครับ
ก็ได้ <laughs> มีการ
คุณปอยเขาบอกเขาขอรีเราเตอร์เดี๋ยวเขามาตามหลังเขาเล่นไปก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ออยรีเราเตอร์เราก็เล่นกันไปก่อนแล้วกัน ยังไม่ชนะเลย หลังๆนี้ยังไม่ชนะเลย
เวลสูงๆยิงไม่ชนะ
ใครจะแทง
เดี๋ยวขอเล่นตัวที่ถนัดก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเริ่มชนะเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเล่นตัวไอ้นี่ให้ เดี๋ยวจะเล่นตัวตามขอให้ ตอนนี้รู้สึกจะไม่ชนะเลย
อันเชิญแทงครับ
ได้อันเชิญแทง
คุยให้
ไม่ต้องซับก็ได้นะครับ เนี่ยคุณออยมา
คุณออยมาแล้วเนี่ย
นี่ไงอยู่ทีมเดียวกันแล้วแต่ไม่ได้อยู่ตี้เฉย
โอ้โหตัวคุยมาเลยไม่มี support ด้วย
ไม่มีซับไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่ค่อยเป็นไรหรอกเพราะว่าแทงไม่ใช่แทงนี่ แทงมีเพิ่มเลือดอยู่
เออทำไมมันเล็กเกมหมดอ่ะ เบอร์หลุดดิพวกมันหลุดเลย
ข้างนู้นนะหลุดข้างนู้นคงออกกันนะไม่เป็นไรหรอก
พุงนุ้นหลุดไป3 คน
อ้าว
เราก็หลุด
เราก็หลุด
เอาเฮ้ยออกหน้าเดสก์ท็อปเอง
เฮ้ยเชิญคุณออยเชิญคุณออย
อินไว้ออยก่อน
เฮ้ย cancel ก่อนดิ cancel
ไม่ต้อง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 เนี่ยอินไว้ออยมาตอนนี้ได้เลย นี่ไงทันละ
เปลี่ยนรูปไม่เฟี้ยว ไอคอนต้องไอคอนตัวนี้
ไม่ได้ loot box เลย เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเปิดกล้องให้นะครับวันนี้ไม่ได้เตรียมเปิดกล้องเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ โอ้พี่เล่น Roadhog นานสุดเลยว่ะเล่น Roadhog 3 ชั่วโมงเลย
ตัวไหนนะพี่วี
ตัวฮุกอะ ตั้งแต่ beta มายังไม่เคยเล่นฮันโซเลย
มันดูตรงไหนนะ
ที่ career อะไรสักอย่าง
มีมี่วินโดว์
เนี่ยผมเล่น
ชั่วโมง
Junkrat อ่ะ1 ชั่วโมงกว่า Bastion 1 ชั่วโมงกว่า Reinhardt ครึ่งชั่วโมง
นี่มันส่องได้หมดเลยนี่
น้อยสุดอะวินสตันอะไม่ถึงนาทีอะ
มีตัวที่ไม่ได้เล่นด้วยป่ะตั้งแต่ เปิด beta มาเพราะว่าเคยเล่นที่นี่ไปแล้ว
เนี่ยผมไม่เคยเล่น
beta ไปแล้ว
เหมย ฟาร่าโซเยอร์ ซิมเมตาซาย่าเซนยัตตาเนี่ย
ก็
6 ตัว
เรื่อยๆครับยังไม่รู้ว่าจะเลิกเมื่อไหร่ก็
แน่ถึงเที่ยงคืน
โอ้โห
stream ไม่ก็ถึงชาติหน้า
hardcore แต่ตอนนี้หาห้องนานอยู่นะ ถ้าถึงวันที่5แล้วที่ว่าทุกคนเล่นได้พร้อมกันน่าจะหาห้องเร็วกว่านี้
มี achievement ด้วย ทำแล้วได้อะไรวะ achievement
ยังไม่รู้ มันเปลี่ยนในรูปนี่ยังไงนะ
Career profile
เจอละ มีรูปลิเวอร์พูลด้วยไม่เอาดีกว่า
มา
ไปได้ห้องแล้วครับ
ด่านอะไรเนี่ย
เฮ้ยด่านนี้
สวัสดีครับเทอร์รันเนอร์สวัสดีครับพี่
ไอตัวป้อมปืนนะพี่เอิร์ธ work เดี๋ยวผมเล่นตัวฮิว
ยังไม่เคยเล่นเลยด่านเนี้ย
ด่าน
น่าจะแคบอ่ะเล่นตัวไอ้ damage แรงๆเข้าไว้
เดี๋ยวจัดป้อมปืนดีกว่า
เดี๋ยวขอเล่นตัวที่ถนัดก่อนนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวจะเล่นตัวตาของขอได้นะถ้าเกิดเกมรูปเกมดีขึ้น ตอนนี้รูปเกมย่ำแย่ครับ
มี sniper ช่างมัน
พี่ไง
ได้ก็ได้
ไม่ใช่มาถึงตัวเมื่อกี้พี่ก็ฟันไหนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวดัน มันแคบนะต้น
ก็นี่แหละ
ตัวเมื่อกี้
เล่นไปเถอะ
Rainbow Six Rainbow Six เดี๋ยวเรารอกันครับรอกันสลับสลับกันครับหลายๆเกม
ง่าย
Rainbow Six ตอนนี้
รอชาติหน้าเหมือนกันฮะ
ทำคลิปออกมาเยอะมากครับ Rainbow Six เลยต้องเว้น Rainbow Six นิดนึงไปเล่นไปเกมอื่นบ้างครับ ส่วน Arma ก็เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆครับ
พี่บีทำไมพี่บีตัวอ้วนจัง
แต่ทำไมวะ
ตึกตะ
โห
โด
ตึกตะ
เราวิ่งทันเปล่า
จินต้องไปหาที่สูงอยู่ว่ะ
อันดิ ที่อยู่อะ
มันออกประตูไหนได้บ้างวะเนี่ยเดี๋ยว
สองประตูพี่ริมทะเลกับประตูใหญ่
ไปดักริมทะเลดีกว่าริมทะเลนี่ประตูสำคัญเลย
พี่เอิร์กอยู่ไหนวะหาพี่เอิร์กก่อน
นี่
พี่ว่าตัวออกริมทะเลเนี่ยเยอะขอเชื่อ ขอตัวมาช่วยตรงนี้หน่อยเออขอตัวมาช่วยริมทะเลสักสองตัวดีกว่า
ไปช่วยพี่วีหน่อย แค่มีพี่เอิร์ก ข้างใน
เดี๋ยวครบต้นงานครบต้นงาน
มี
ครบเรดบูล
เดี๋ยวเติมกระสุน
เอาแน่ ไหนบอกจะมาช่วยขวาตัวนึงวะ
โอ้ยบนบนบน
โอ้มันออกบนได้อีกนี่หว่า ขวาไม่มีใครออกมาเลยวะ
โอ้ตายริปเปอร์โดจิน
ริปเปอร์
มานี่ริปเปอร์ มันเลื้อยแล้วเลื้อยแล้ว โอ้โหตายอะไรวะ ทำไมยิงริปเปอร์ตัวนี้มันไม่โดนเลยวะ มันดันรถใหญ่แล้วมันดันรถใหญ่แล้วไอคนที่ล้วงอยู่อะมาดันรถก่อน มาการรถก่อนมาการรถก่อนรถสำคัญกว่า
ตาย
เทเซอร์อยู่บน
โอ้โดนเซนเซอร์คุย
แม่งติดบั๊ก
ระวังมี snipe
โอ้สนายยิงจะตายวะ
เป็นไรฝั่งนั้นด้วยเหรอ มันเกิด
snipe ตาย
ระวังมันลงมาหลังต้องดูหลังให้ ดูหลังด้วยนะ
เฮ้ยลงมาแล้ว
ตายได้ไง
ผมยิงไง
เทเซอร์เทเซอร์อยู่นี่ โอเคเทเซอร์